มาไลฟ์สดให้พวกเราได้รับชมนะครับ
สตาร์ทออกแล้วครับคู่นี้ โอ้โหอีสุคันนี้นี่ อีซูซุมังกรนี่เสียงมันเล้าจริงๆเลย
แม่ไปแล้วนะครับหมายเลขห้าสิบสี่นะครับสาครนะครับ
โอ้โห เสียงมันแซดแซดเล้าเลย
ขอนแก่นออฟโรดส่งเข้าประกวดนะครับ
อีซูซุครับ โอ้โหเจอกับเจ้าเสือครับโตโยต้าไทเกอร์
ตอนนี้สาครอยู่เลนนอกครับเข้าโค้งที่สองมาใครได้เปรียบเสียเปรียบก็ต้องมาวัดกันในตอนนี้นะครับเข้าโค้งที่สอง
มังกรเจอเสือครับ สนุกครับ
โค้ง มาตอนนี้ไปเดินสลับแม่ตอนนี้ทางด้าน
ในรุ่นของปีกนกจะเป็นลายสปรินทั้งหมด
โตโยต้าสี่ประตูแล้วครับยังนำอยู่นะครับสาครก็ไม่ยอมนะครับหายใจรดต้นคอนะครับตอนนี้ต้องเติมคันเร่งอย่างเดียวแล้วครับต้องเติมคันเร่งอย่างเดียวแล้วสาคร
ทักทายพี่จิวเล็กครับ ทักทายชะลอครับ ทักทายทุกคนที่อยู่ในเพจด้วยครับ
สาครครับคุณอย่าเหยียบเบรกนะครับต้องเติมคันเร่งอย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะตามให้ทันครับแม่เข้าโค้งมาตอนนี้เข้าโค้งที่สี่ถ้าใครอยู่เลนในนี่ถือว่าได้เปรียบสุดๆนะครับ
เดี๋ยวในรุ่นของรุ่นใหญ่ๆจะกลับมาวิ่งลาย สปรินวินครับ
มีโอกาสที่จะขึ้นนำในโค้งนี้นะครับ
เก้าสิบห้าครับ
สาครอยู่เลนในครับจะมีความได้เปรียบได้ไหม
มหาสารคามครับ
โอ้โห
แล้วก็
นะครับหมายเลขเก้าสิบห้ามาดีครับตอนนี้จะเข้าโค้งสุดท้ายนะครับ
ห้าสิบสี่ครับ ขอนแก่นเทอร์โบครับมีหน้าละเสียงแชทเหลือเกินขอนแก่นเทอร์โบ
โค้งสุดท้ายนะครับใครอยู่เลนในได้เปรียบเช่นเดิมนะครับ
ปลายสนามสุดท้ายโค้งปลายสนามครับ เจ้าเสือมาก่อนครับมังกรตาม
หมายเลขเก้าสิบห้าครับแม่อยู่เลนในครับได้เปรียบนะครับมีโอกาสที่จะกดนาฬิกาก่อนนะครับสาครไม่ยอมครับมาแล้วนะครับ
เสือมาก่อนครับเรียบร้อย
แต่ไป
เรียบร้อยครับ เอามาดูครับคันนี้ บอกซ้อด้วยนะครับ
ไปแล้วครับรถจากสกลนคร
คุณยายอยู่กับมือหมอไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวขอให้คุณยายหายไวๆครับ
เฮ้ยถึง เฮ้ยเที่ยวนี้มันเอาจริงว่า
ให้สุขภาพคุณยายแข็งแรงขึ้นไวๆครับ อยู่กับมือหมอแล้วครับ เอามาดูคันนี้ครับ
ไปยังมาเฟ่ไป
ในจอกันท่านผู้ชม
ดูไงแล้วครับเวลาดีครับถ้ามาครบ ปีนี้ถือว่าเวลาดีมากๆนะครับ
สี่สิบแปดครับ
ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปสามสิบกว่าวินาทีครับเข้าโค้งที่สามนะครับ
นักแข่งจากสกลนคร
มาถึงโค้งที่สี่นี้ถ้าอยู่ในลายในถ้าอยู่ในเลนในนี่เปรียบนะครับได้เปรียบได้ได้โอ้โห
เอาชะงักครับริบบิ้นครับแม
ไป แล้วนะครับ น่าจะได้สีลายนะครับ
่ ลงมานี่
เสียดายนะครับเสียดายนะครับ
เลี้ยวก่อนลงเนินฮะ
ตรงนี้ครับ
ครับพี่ต้อมครับเป็นห่วงฮะเป็นห่วงคุณอ่า คุณยายของซอด้วยแล้วก็เป็นห่วง
เข้าโค้งที่ สปีดมาเลยโอ้โห
ซอเป็นห่วงพี่ต้อมด้วยครับ
เหาะมาเลยครับทางด้านสกลนครครับหมายเลขสี่สิบแปดนะครับตอนนี้เวลายังดีอยู่นะครับยังไม่ถึงสิบวินะครับ
มาแล้วครับคันนี้
แม่ตอนนี้เวลายังถือว่าดีนะครับไปเสียเวลาตรงเดินตรงนั้นนิดเดียวนะครับ
ปลายสนามครับ เดี๋ยวก็บอกจะมีอีกยังวิ่งไม่หมดนะยังเหลืออีกคันหรือสองคัน
มา มาแล้วนะครับคนขับคนโคเลเวอร์วิ่งมาแล้วนะครับแม่ตอนนี้เวลาถ้าไม่เสียไป
เหลืออีกคันหนึ่งสองคันนะฮะในรุ่นของปีกนก
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
เตรียมแล้วครับ ไปแล้วครับ สีเดียวกันนะให้สังเกตรถช่วงยาวช่วงสั้น ไปแล้วครับห้าประตูโอ้โห
ห้าดอกนี้ห้าวก็ยังจริงๆครับ
ห้าประตูนี่เหินเลยครับ
สามดอก
สามประตูบอกไม่เอาเดี๋ยวรถละพังรถละแพงกว่า
นะครับ ดอกนี้ซูซูกิ
<laughs> ประตูน้อยกว่าแต่แพงกว่าครับ
อ่าห้าดอกนะครับมาในโค้งที่สองนี่นำห่างมาประมาณสามเท่าตัวนะครับ
ซูซูกิวิทาร่าเนี่ยถ้าเป็นสามประตูเนี่ยเขาเรียกรถแบบรถสะสมแล้วครับรถรถคนชอบครับ ทำเดิมๆสะสมอะ
ต่อ เป็นการแข่งขันในรุ่น lady นะครับ
อายุของรถคันนี้
lady นะครับที่ทำการแข่งขันในคู่แรกหมายเลขอะไรครับ
สามประตูนี่วิทาร่านี่ ผมว่าอายุของเขานี่น่าจะมี สี่สิบ สี่สิบ up ฮะสี่สิบปี สามสิบห้า สี่สิบครับสามสิบ up อ่ะสามสิบขึ้นไป อายุน่าจะสามสิบ up อ่ะสามสิบ สี่สิบอ่ะ
ในรุ่น lady นะครับหมายเลขแปดเจ็ดหนึ่งร้อยนะครับเตรียมตัวนะครับ
อิสลาสวัสดีครับ
นะครับ
มาแล้วครับ
จากเสร็จจากการแข่งคู่นี้นะครับจะเป็นการแข่งขันในรุ่น
ห้าประตูสี่ประตู
lady นะครับหมายเลขแปดสิบเจ็ดกับหมายเลขหนึ่งร้อยนะครับเตรียมตัวนะครับในรุ่น
เขาบอกว่ารุ่น lady จะต่อจากรุ่นนี้นะครับ
lady นะครับ
คู่นี้จบ lady เข้าครับ เดี๋ยวมาดูผู้หญิงขับ สายออฟโรดบ้างอ่าสามประตูก็ต้องย่องแบบนี้ฮะ
อ้าวทีมงานหายไปไหนครับ
ต้องย่องก่อนนะ
สามดอเราหายไปไหนครับ
เพราะว่าไปเร็วไม่ได้ครับรถละแพง
ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
<laughs> สภาพแบบที่เห็นในจอนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับปีนกนะครับ
เตรียมเงินเอาไว้ฮะ
ช่างโด่งนะครับช่างโด่งจากสกลนครครับ
ต้องมีสองแสนห้า ขึ้นไปฮะ
ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีเยี่ยมมากนะครับ
ต้องมีสองแสนสามสองแสนห้าครับสภาพที่กำลังวิ่งอยู่สามประตูคันนี้
ก็เป็นเด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มนะครับ ที่อยู่ที่สกลนครกำลังไล่ขึ้นมานะครับ
ใครโชคดีก็ได้ประมาณสองแสนครับ
ไล่ลำดับขึ้นมา ในด้านการแข่งปีนกนะครับ
พอจะหาได้สองแสนแสนเจ็ด
ขอบคุณมาก
แต่ก็ซ่อมกันเยอะหน่อย
ในรุ่นปีกนกนะครับแข่งเสร็จแล้วนำรถออกไปจอดได้เลยนะครับไปจอดที่ด้านนอกได้เลยครับ
ถ้าแบบรถเฟี้ยวๆไม่ต้องซ่อมสภาพเดิมๆนี่ก็เตรียมมาฮะ ทะลุเกือบ เกือบเกือบสามอะ เตรียมครับ ไปแล้วครับอีซูซุลาวออกก่อนครับ
ครับเชิญได้เลยครับ
lady ครับ นี่คือรุ่น lady นะเฮ้ยนี่ lady เหรอเนี่ยปิวขนาดนี้ lady เหรอ lady วิ่งปิวได้อย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหหนึ่งร้อยขอนแก่น มีการสับหน้าปับปับด้วยฮะ นี่ฮะแปดสิบเจ็ดครับ lady ครับ lady จริงๆฮะสุภาพสตรีมาจากสปป.ลาวครับ น้องธิดาครับ ชื่อชื่อธิดาธิดาจำได้ว่าเขาชื่อธิดาเคยไป เคยไปแข่งรายการทาง ทางระยองด้วย มาครับ มาครับมาครับ ธิดาขาวผ่อง หมายเลขแปดสิบเจ็ดสปป.ลาวคันนี้นะแล้วก็ตามหลังนี่อยู่ด้านในอ่ะตามหลังอยู่ด้านใน
ถึงว่าไปหาหมอนะครับ
สำหรับขอนแก่นออฟโรดครับ
เช็คกันเอา
ขับสองรุ่นเลยฮะผมจำได้ว่าธิดานี่ขับสองรุ่นนะรุ่นปีกนกก็ขับรุ่น
VIP ครับ VIP ครับตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะครับ
lady ก็ขับ
เราจะแข่งรุ่นนี้มันจบอยู่ที่ อ่าอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็ จบรอบรุ่นนั้นก็จบประมาณสักบ่ายโมง
แม่ ได้ครับ ปีกนกก็แข่งครับ lady ก็แข่งครับจะคว้าขันกับสปลาวทั้งสองใบหรือเปล่า แต่ดูทรง lady นี่น่าจะได้ขันครับ ส่วนนี้ฮะขอนแก่นครับ ควันตั้งมาเลยฮะ มาแล้วครับ ธิดาครับสปลาวครับอีซูลาวเซอร์วิส เข้ามากดเวลาครับ ดูทรงแล้วผมว่า เอาขันเมืองไทยไปสปลาวแน่นอนครับ
VIP เตรียมรถนะครับ VIP เตรียมรถนะครับ VIP เตรียมรถนะครับ อันนี้จะสลับลายก็จะเสร็จแล้วนะครับ VIP VIP ครับเตรียมรถครับ
ออกสตาร์ทไปแล้วครับ เจ็ดสิบสองกับแปดเอ็ดครับ แอะแอะแอะสไตล์ฮะพันสาม
เอ่อ
พันสาม เอ็นเอ
ทีมงานของขอนแก่นครับรถ service เวลาเราลงหลุมแล้วนะครับเตรียมรถให้พร้อมนะครับจะใช้รถใน
พันสามเอ็นเอครับ
service ครับ ถ้าเกิดรถไม่สามารถขึ้นจากบ่อได้ เราต้องเตรียมแผนไว้เลยนะครับ ทีมงานขอนแก่นครับ
มาแล้วครับ
ถ้ารถ
ในรุ่นของ lady ครับเจ็ดสิบสอง
ของผมด้วยนะครับทีมงานขอนแก่นครับ
ขอนแก่นออฟโรดครับ
เวลาเราปล่อยรถลง ไปในหลุมอุปสรรคแล้วถ้าเกิดเผื่อว่า
สุพิศลาครับ
รถขึ้นไม่ได้รถ service จะต้องเข้าทันทีครับเพื่อเป็นการกระชับเวลา
ส่วนแปดสิบเอ็ดนี่
ติดต่อมาครับ
ไม่รู้ว่าใครขับนะแต่เขาบอกเป็นพี่น้องกัน
ด่วนนะครับ แวะมาหาผมหน่อยครับ วันวันจะไปดูแลครับรถ service
มาครับ เจ็ดสิบสอง
เป็นรถของแม็กร้อยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นแม็กร้อยนะครับเออโทรหานะครับ
คอนเจอร์เจคิมครับขอนแก่นออฟโรด
เอารถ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 โอเค
มาครับแต่ก็ขับดีเหมือนกันเฮ lady
โอเคแม็กร้อยรับทราบแล้วนะครับ
ถ้าเอาธงออกจะวิ่งเร็วกว่านี้ฮะมันตู้ลม
ก็ทำมาครับคือเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเตรียมให้พร้อมนิดหนึ่งนะครับ
<laughs> ธงโบกแล้วมัน ตู้ลมเอาออกมันจะวิ่งได้อีกหลายวิ
มาแล้วครับหมายเลขเจ็ดสิบสองนะครับแม่
แต่เอาออกไม่ได้ครับ เอาออกไม่ได้เพราะว่าเป็นธงของชมรม
ไม่ได้อะไรสวยนะครับธงสวยจริงๆนะครับ ธงของขอนแก่นออฟโรดนะครับโอ้สวยสวยงามนะครับมาแล้วครับ มาครับรถคันกี้คันน้องตามมาครับโอ้ยทำทายแล้วโอ้ยตายตายโอ้ยลูกเสือนอลูกเสือนอเฮ้ยน่ะ
มาแล้วครับ
ขันโลกนี่มึงเอ้ยลูกได้ครับ
วิ่งเดียวครับ น่าจะมีแค่ห้าคันนะสปลาวครับแปดสิบหกครับรายชื่อไม่ส่งนะแต่รู้ว่าเป็นรถจากสปลาว
ไปแล้วครับตอนนี้ต่อไปแปดเจ็ดคำล่านะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับเตรียมตัวสลับลายนะครับในรุ่นการแข่งนะครับในรุ่น
แปดสิบ
lady นะครับ
แปดสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยต้องสลับครับมีห้าคันครับ
คำล่าครับก็คือสองสามีภรรยาครับก็วิ่งในรุ่น lady นะครับ ก็ขอบคุณมากครับทาง สหพันธ์ออฟโรดนครหลวงเวียงจันทร์ก็ได้ส่งรุ่น VIP รุ่นนี้เข้ามาร่วมงานด้วย ก็มีไอเตี้ยกับภรรยาชื่อคำล่านะครับ เพื่อจะมาช่วยงานเราประจำนะครับต้องขอบพระคุณมากเลยครับสามีคู่นี้
เอามาดูครับ lady ก็จะวิ่งคล้ายๆ
แต่สังกัดอยู่ในของ
training นะไม่ได้เร็วมากอะไรมากมาย
ชมรม
แต่พอมาเจอ lady ผู้หญิงคนไทยๆที่เคยแข่งขันนี่โอ้โหไปปลิวเหมือนกันนะ
สหพันธ์ออฟโรดนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ก็ทางประธานชมรมของอายีนะครับขอบพระคุณมากเลย
ทักทายทุกคนที่อยู่ในเพจด้วยนะ
VIP เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวหลังจาก VIP เสร็จแล้วก็จะเป็นรุ่นทองป่านะครับ
เพจขอนแก่นนะครับ แต่ทีมงาน offroadthailand ทำงานนะ
ทองป่าเตรียมตัวนะครับทองป่าครับ
ก็จบจากงานขอนแก่นออฟโรดก็ติดตามในเพจของ
ทองป่าลงหลุมครับ ลงหลุมนะครับทองป่าครับ
offroadthailand เลยนะฮะ
ลงหลุมที่สองนะครับ
สำหรับ แฟนๆของขอนแก่นที่ยังไม่เคยเข้าไปชมงาน
บอกก่อนเลยครับลงหลุมที่สอง หลุมที่สองนะครับไม่ใช่หลุมแรกลงหลุมที่สองทีเดียว
แข่งขันนะครับแนะนำครับ เพจของออฟโรดไทยแลนด์เราจะมี
ขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็มาเข้าจุด finish เหมือนกันครับ
เกมการแข่งขันเราจะมีรายการต่างๆแล้วรวมไปถึงรายการคุยกับน้าเจี๊ยบนะฮะ
ลงหลุมที่สอง ออกจากจุดสตาร์ทไปเป็นหลุมที่สอง นะครับจะเปลี่ยนซ้าย
สามสี่วันคุยกันทีสองสามวันคุยกันทีหนึ่ง
ลาย A เปลี่ยนซ้ายลายขวา ลาย B เปลี่ยนขวา
จะได้คึกคืนเฮฮากันไปครับมีคำถามคำตอบกับน้าเจี๊ยบ
คนละหลุมกันครับ
ก็ติดตามในเพจของ offroadthailand นะครับ
อ่า
เพื่อแฟนเพจของทางขอนแก่นนะครับที่ยังไม่เคยเข้าไปชม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอกลัวกลัวไม่กลัวไม่มีเวลาขึ้น จริงๆแล้ว
ในเพจ offroadthailand ก็
อันนี้จะเป็น เอสสาม เอส สี่ถูกต้องไหม
กด คำว่าออฟโรดไทยแลนด์ที่ขึ้นโลโก้อยู่ทางด้านจอขวามือนะครับ
อ่าต่อไปก็เอส ห้าเอส หก ก็อาจจะเป็นลูกสองก็ได้
แล้วก็กดติดตามรอไว้เลยครับนะฮะกดติดตามเอาไว้นะครับเผื่อมีรายการตรงไหนพูดคุยกันยังไงจะได้
นะครับ อาจจะเป็นลูกสองก็ได้นะครับ ไปดูก่อน วันนี้เอาเอาดูทางฝั่งหมายเลขแปดสิบแปดนะครับ นะครับ
มาแล้วครับ
มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ในรุ่นนี้นะครับ
ธิดาครับคันสีขาว
ไปแล้วครับ เทพธิดาขาวผ่องนะครับเจอกับแม็กร้อยขอนแก่นนะครับ
โอ้โห เนินนี่ไม่ต้องกลัวครับ
เทพธิดาขาวผ่องนี่มาจากสปปลาวนะครับ
ขับสองรุ่นนะ
เทพธิดาขาวผ่องไปเรื่อยๆเลยครับ
ปีกนกด้วยเลดี้ด้วย
ตอนนี้ขับสบายนะครับ
เอาขันกับ ประเทศสปป.ลาวแน่นอนครับสำหรับในรุ่นของ
น่าจะคว้า ถ้วยรางวัลในรุ่นนี้ได้ไม่ยากนะครับสำหรับเทพธิดาขาวผ่องนะครับ
เลดี้
พอดูแล้วนะครับเวลาแต่ละเอนี่ดีมากๆนะครับส่วนทางด้านแม็กร้อยนะครับก็มีโอกาสนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้านี่มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลเช่นกันนะครับ
ไม่ใช่
ตอนนี้เทพธิดาขาวผ่องมาในโค้งที่สาม
เดินทางกันช้าๆนะครับในรุ่นนี้ไปกันเร็วเหมือนกัน
ก็ถือว่าทำเวลาดีได้ดีนะครับโค้งที่สามนี้ใช้เวลาไปประมาณสี่สิบวินาทีนะครับ ต้องมาดูว่าโค้งที่สี่นี้ถ้าใครได้อยู่ในเลนในนี้มีโอกาสที่จะทำเวลาได้ดีนะครับ
เอาละครับ สายสุดท้ายครับก่อนขึ้น tabletop สายสุดท้ายก่อนขึ้น tabletop ครับ
ขาวออกมาแล้วครับ
ว้า
สวยงาม
แล้วก็
ทิ้งช่วงนี้ได้ดีนะครับ
นะครับขวาดักปลายสนามครับเกมเข้า finish
มาเข้าโค้งสุดท้ายนะครับเทพธิดาขาวทองอยู่ในเลนในนะครับแม็กร้อย ขอนแก่นออฟโรดตอนนี้ก็ตามมาเรื่อยๆนะครับ เทพธิดาขาวผ่องมาแล้วนะครับ
หมดเวลาแบเบอร์ครับอย่างนี้ อย่างนี้แบเบอร์ครับ
วิ่งเร็วนะครับ
อย่างนี้แบเบอร์ครับ
หมดเวลาไปแล้วนะครับหนึ่งจุดสองห้านะครับ
เอาขันที่หนึ่งไปแน่นอนครับ สปป.ลาวกับ
แบ็คร้อยตอนนี้ว่าไงครับเข้าโค้งสุดท้ายมาเข้าจุด
ธิดา
finish เข้าจุด finish เอาแล้ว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  เออ ยอดเด็ดครับขอบคุณมากรองประธานเอียงนะครับขอบคุณมากไอเตี้ยนะครับตาจ้อเทพธิดานะครับขับรถปีกนกครับ บีบีเอฟรถช็อปครับช้างป่าออฟโรด
มาแล้วครับ เปลี่ยนเกียร์ดิเปลี่ยนเกียร์สิเปลี่ยนเกียร์สิแหม
แม่
เพิ่งเปลี่ยนครับ
เกียร์ไม่เข้านะครับก็โชว์อย่างเดียวนะครับ
เพิ่งเปลี่ยนครับ
แล้วก็ใจถึงใจนะครับขอบคุณมากครับรุ่น วี พี ท่านประธานสุขขอบคุณมากนะครับเสียเกียรตินะครับก็
เดี๋ยวรออีกหนึ่งคันครับในรุ่น VIP น่าจะจบ
คุณอรรถทั้งหมดหกชมรมครับ
เขาบอกต่อจากรุ่นนี้แล้ว
หกเจ็ดชมรมครับจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับที่เขามาช่วยงานครั้งนี้ท่านขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆนะครับรวมใจออฟโรดครับเสียเกียรตินะครับ
จะเป็น VIP VIP แจ้งไว้เจ็ดคันนะน่าจะเหลือหกคัน
ชายเมืองเฟืองครับหลาเมืองเฟืองครับประธานเกียรติเจริญใจถึงใจไร้เอ่อ ใจถึงใจรับใช้สังคมครับท่านประธานสุขนะครับต้องขอบพระคุณมากนะครับสหพันธ์กีฬาออฟโรดนครหลวง สหพันธ์กีฬารถใหญ่รถจักรนะครับแห่งชาติลาวนะครับบีบีออโต้ช็อปสี่คูณสี่แล้วก็ช้างป่าออฟโรดนะครับเสียไก่เสียอ้ายนะครับขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็สุวรรณเขตนะครับ ออฟโรดทางสุวรรณเขตโอลานนะครับขอบพระคุณมากพี่น้องจากทางสปปลาวนะครับขอบพระคุณมากนะครับอันนี้เจ้าอยู่ในออฟโรดเพื่อการกุศลของชมรมไหน
มาแล้วครับ คนนี้นี่คู่นี้สองพี่น้อง
อ๋อสุวรรณเขตบอกอ๋อสุวรรณเขตออฟโรดบอกอ๋อมาหลายมาจากกัน
มาทำแข่งขันกันสองพี่น้องครับ
สองคันกับโอลานเนาะอ่า ครับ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 สุวรรณเขตออฟโรดครับ
ไม่รู้ว่าพี่นำหรือน้องนำครับ
ต้องขอบคุณมากเจอกันงานสุรินทร์เนาะ
คนขอนแก่นด้วยกันทั้งสองคันนะอ้าวมาอีกแล้ว
สุรินทร์มาหากันเลย จ้าสุรินทร์นะวันที่สิบสิบสิบสี่สิบห้าครับเนาะ
ธงโบกสะบัดมาอีกแล้วครับเข้ามาก่อนอีกแล้ว
อ่ะโอเคเป้
มาแล้วครับพี่กับน้องนะครับ
ไม่สองก็สามคันนี้ตำแหน่ง
มาแล้วมาถึงเส้นชัยแล้วนะครับ
คนน้องมาถึงก่อนกด ต้องขอบคุณครับ offroadthailand ทางพี่เจี๊ยบนะครับวันนี้มาถ่ายทอดสดด้วยใช่ไหมพี่ใช่ไหมเป้
เดี๋ยวต่อจาก VIP นะครับ
offroadthailand ใช่ไหมครับทางพี่ทาง
ออฟออฟ offroadthailand นะครับทีมงานพี่เจี๊ยบนะครับ จริงๆพี่เจี๊ยบนี่ก็เป็นนักพากย์ตัวยงคนหนึ่งเหมือนกันนะครับต้องให้มาจับไมค์จะจะดีไหมครับพี่ยอ
ได้ได้ครับ
ต่อปอลาวครับคันสีเหลืองคันนี้
ในไลฟ์สดตอนนี้ก็มีคนชมอยู่ประมาณสามแสนคนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะ
สามแสน user นะครับ
เพราะจริงๆแล้วเวลาพี่เจี๊ยบหรือว่า offroadthailand ขึ้นไลฟ์สดนี่นะครับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศจะชื่นชมมากนะครับเพราะว่าหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์การให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการทักษะการใช้รถ ความเครื่องยนต์รถหรือว่าอุปกรณ์ควบคุมรถนะครับ ก็จะได้มีข้อมูลกันเยอะนะครับ
มาแล้วครับหมายเลขแปดสิบหกนะครับทางด้านสปปลาวนะครับ ก็ วิ่งคันเดียวนะครับก็แข่งกับตัวเองนะครับตอนนี้นะครับไอเตี้ยไอเตี้ยสปปลาวมาแล้วครับสปปลาวเข้าโค้งสุดท้ายมา โค้งนี้ก็อยู่ในเลนในก็จะได้เปรียบในเรื่องของเวลา
เป้เป้เมื่อกี้นี้ทางพี่เจี๊ยบมาบอกพี่ชอบอกว่าโอเคก็พอดีของทางออฟโรดไทยแลนด์วันนี้ก็คือเบรกก่อนก็คือเข้าเพจของออฟโรดขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่นชมรมขอนแก่นออฟโรด
ใช่ครับใช่ครับเข้าเพจนั้นเลยนะครับ
ได้ครับถ้าใครอยากดูไลฟ์สดนะครับก็ติดตามได้ที่เพจของชมรมขอนแก่นออฟโรดนะครับ